ครับทางที่ไปถ่ายทำก็ลำบากเหลือเกินครับ เต็มไปด้วยขี้โคลนขี้ตมเนาะ ตอนนี้ เริ่มพ้อกับอุปสรรคการปั่นที่บ่ไปแล้วครับ อุปกรณ์คู่ใจเริ่มมีปัญหาครับ <laughs> เต็มไปด้วย ขี้ตมที่มันมาอัดอยู่ล้อครับเดี๋ยวต้องแก้ปัญหาแล้วครับ ชมธรรมชาตินำกันครับในเสาร์นี้ครับผม กับฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ครับ ไปนำเบิงชีวิตของ แมงกะเบี้ยครับ แมงกะเบี้ย หรือว่าผีเสื้อนั่นเองครับ ไปตามเบิ่งกันครับ สวัสดีครับผมฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ครับ ก็พ้อกับท่านผู้ชมคือเก่าครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ นี่ก็เป็นท้องไร่ท้องนาครับที่มาเบิ่งว่าเขารอฝนเป็นจั่งใดครับ ในที่สุดก็มาพบชีวิตคู่ที่ สวยงามเป็นธรรมชาติครับเดี๋ยวไปตามกันเบิ่งครับ ครับนี่คือชีวิตคู่ที่สวยงามเป็นธรรมชาติที่สุดครับ สวยงามแล้วก็ธรรมชาติ หาทายทำยากครับ พึ่งขีดทายทำ เป็นเรื่องที่แปลกมากครับ พอใส่เวลาหลายนาทีแล้วบ่ยอมบินจากกันเลยครับ นี่คือชีวิตคู่ ของผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อ ผีเสื้อนาคล้ายๆเสือครับ นาจะคือเสืออะไรครับผีเสื้อ เดี๋ยวทายทำ มามาเป็นคู่ครับแล้วก็บ่ยอมบินครับ สวยงามมากครับ บ่ยอมบินจากกันครับ อ๋อไปแล้วตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ เสื้อสีดำครับหาเบิ่งได้ยากครับ ถึงแม้จะเป็นสีดำก็มีคู่คือกันครับ คู่ สวยสีดำ แต่ว่าการถ่ายทำนี่ คนถ่ายทำนี่ปวดเอวเลยครับ บ่ บ่กล้าหัวล้อมันสิบิน ถ่ายทำต้องอดทนขนาดครับ ปลาเขามุนเอเล่เลย ครับในเช้านี้เราก็ไปพ้อ นางแบบนายแบบ มากมายทีเดียวครับ นี่คือ ผีเสื้อชนิดใดครับ บ่รู้จักครับ แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมรู้จักก็ ซอยบอกแน่ครับว่า ผีเสื้อชนิดนี้มันชื่ออหยังครับหน้าตาเหมือนเสือชีตาครับ นี่คือหน้าตาของผีเสื้อ นายแบบของฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ในเช้านี้ครับ หน้าตามันคือเสือชีตาครับ ลวดลายของปีกนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเพื่อน เอฟ ซี ฮู้จัก ผีเสื้อชนิดนี้ซอยตอบมาหน่อยครับว่า คือผีเสื้อชนิดใดครับ สวยงามทีเดียวครับ หน้าตาลวดลายของปีก คล้ายกับ หน้าเสือชีตาครับผม ท่านผู้ชมว่า ผีเสื้อชนิดนี้ชื่ออหยังแล้วก็ ซอยบอกมาหน่อยครับ เพราะว่า บ่รู้จักว่ามันชื่ออหยังเนาะครับเนาะ ผู้ใดท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ฮู้จักชื่อ ผีเสื้อชนิดนี้ก็ซอยตอบมานะครับ ว่าชื่ออิหยังครับ มีหน้าตาคล้ายๆเสือชีตาครับลายคล้าย คล้ายใบหน้าของเสือครับ บางเทื่อก็คล้ายแมวครับ น่ารักทีเดียวครับ ท่านผู้ชมว่า น่าที่ตั้งชื่อว่าจังใดดีครับ สวยงามแล้วก็น่ารักครับ ยังไม่ยอมบินเลย เอฟ ซี แล้วก็ ท่านผู้ชม ที่รู้จักผีเสื้อครับ ซอยตอบมาแน่ครับว่าชื่ออหย่างครับ ผีเสื้อชนิดใดครับผม การถ่ายทำได้ สุดยอด ในเสาร์นี้ครับสำหรับมื้อนี้ ฮู้บ่เจ้าเจ้าฮู้บ่ ก็ ถ้า พบกับท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม บ่ทันได้ยอมบินอยู่ครับ